สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนันตวรรณหานมน แผนกปฐมวัย โรงเรียนเซนต์แอนโทนีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมารายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดิฉันเป็นครูคู่ชั้นระดับอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ ระดับชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง จะมีครูผู้สอนทั้งหมด สาม คนค่ะ รวมดิฉันเองด้วยค่ะ ครูประจำชั้นนะคะ ของอนุบาลสามทับหนึ่ง คือคุณครูสุนันทาเตียวเจริญค่ะ และคุณครูผู้สอน ไอ อี พี นะคะ คือคุณครูกนกวรรณมาลาค่ะ หรือ Teacher Paris ค่ะ และนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง มีทั้งหมด สามสิบสาม คนค่ะ ตารางสอนระดับชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ เราจะเรียนแบบบูรณาการนะคะ มี หก กิจกรรมหลักในตารางสอนค่ะ ในการจัดทำกิจกรรมการสอนในหน่วยต่างๆ และกิจกรรมต่างๆ คุณครูในแผนกปฐมวัยจะแบ่งงานกันทำค่ะ และนำคลิปวิดีโอของคุณครูทุกคนมาปรับใช้ในห้องเรียนของตนเองค่ะ นอกเหนือจากในตารางสอนจะเพิ่มเติมทักษะในการฟัง การพูด อ่าน และเขียน เพื่อให้นักเรียนอ่านออกและเขียนได้อีกด้วยค่ะ แอปพลิเคชันที่จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ มีด้วยกัน สาม แอปค่ะ หนึ่ง ทาง ไลน์ ค่ะ สอง Schoolbyte และ สาม YouTube ค่ะ สำหรับ ไลน์ นะคะ จะเป็นการสื่อสารกับผู้ปกครองและเด็กโดยตรง จะใช้ ไลน์ ในการส่งงานหรือส่งกิจกรรมการบ้านต่างๆ จะส่งไว้ที่ในโน้ตค่ะ ให้ผู้ปกครองนำมาให้เด็กได้ทำงานหรือทำกิจกรรมที่คุณครูสั่งค่ะ ต่อมานะคะ จะใช้ ไลน์ Meeting ในการพบปะพูดคุย ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะต่างๆร่วมกันค่ะ และเพิ่มเติมทักษะพื้นฐานในการฟัง การพูด การอ่านหนังสือ และได้เห็นหน้าได้พูดคุย ให้เด็กได้พบปะเพื่อนๆและคุณครูอีกด้วยค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการใช้ ไลน์ นะคะ ในการ ไลน์ Meeting จะมีเด็กเข้าร่วมน้อย เนื่องจากผู้ปกครองติดภารกิจในการทำงาน หรือเด็กนักเรียนไม่มีโทรศัพท์เป็นส่วนตัว จึงต้องรอผู้ปกครองค่ะ การแก้ไข คุณครูจะมีคลิปส่งย้อนหลังทางโน้ต เพื่อให้ผู้ปกครองติดตามการจัดการสอนใน ไลน์ Meeting ของวันนั้นได้ค่ะ ต่อมาเป็นแอปพลิเคชัน Schoolbyte ค่ะ เป็นระบบของโรงเรียนเราค่ะ และหน้าที่หลักในระบบ Schoolbyte นะคะ ดิฉันจะต้องนำงานและกิจกรรมในการจัดการเรียนมาใส่ในระบบ Schoolbyte ค่ะ และเป็นผู้ตรวจเช็คการส่งการบ้านของเด็กๆด้วยค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการใช้ Schoolbyte นะคะ ส่วนใหญ่แล้ว นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง ผู้ปกครองจะไม่สะดวกใช้แอปพลิเคชันนี้ค่ะ เนื่องจากเป็นแอปพลิเคชันใหม่ของโรงเรียนเรา วิธีการแก้ไขนะคะ ดิฉันทำคลิปวิดีโอเพื่อสอนวิธีการเข้า Schoolbyte แบบรัดกุมให้ผู้ปกครองค่ะ แอปพลิเคชันต่อมานะคะ เป็น YouTube ค่ะ YouTube จะเป็นการเก็บงานต่างๆ ที่ดิฉันอัดคลิปวิดีโอ หรือว่าคุณครูประจำชั้น สามทับหนึ่ง อัดวิดีโอไว้ค่ะ จะมีคลิปต่างๆ ให้เด็กๆเข้าไปดูค่ะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณครูค่ะ แอปพลิเคชันในการตัดต่อวิดีโอนะคะ จะใช้แอปพลิเคชัน PowerPoint ในคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่อง่ายต่อการจัดการเรียนการสอนค่ะ และใช้ PowerPoint นำเสนอสกรีนทาง ไลน์ Meeting อีกด้วยค่ะ และแอปพลิเคชันในการตัดต่อวิดีโอนะคะของดิฉัน ดิฉันจะใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์ค่ะ คือแอปพลิเคชัน วี เอ็น ค่ะ ดิฉันมีหน้าที่หลักในการตัดต่อวิดีโอและคลิปกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆค่ะสรุปผลการส่งงานการเรียนออนไลน์ของระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง นะคะ และสาเหตุที่นักเรียนไม่ได้ส่งงานน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่ได้ส่งเลยนะคะ เกิดจากผู้ปกครองทำงานไม่เป็นเวลากลับดึกและมี โอ ที ค่ะ ผู้ปกครองมีอาชีพที่ค่อนข้างเฝ้าเด็กไม่ได้ นักเรียนอยู่กับผู้สูงอายุที่ใช้เทคโนโลยีไม่คล่องค่ะ ผู้ปกครองมีลูกหลานหลายคนและสอนทีเดียวกันไม่ได้ ผู้ปกครองต้องดูแลผู้อื่น เช่น เป็นพยาบาล คุณครู หรือมีผู้ป่วยที่บ้าน แนวทางในการแก้ไขนะคะ ครูประจำชั้น และคุณครูคู่ชั้น จะโทรหานักเรียนเป็นรายบุคคล ในเวลาที่ผู้ปกครองสะดวกค่ะ และถ้าหากผู้ปกครองอยากให้บุตรหลานของตนเอง เรียนเป็นการส่วนตัวกับคุณครู สามารถติดต่อไลน์ส่วนตัวของคุณครูประจำชั้นและคุณครูคู่ชั้นได้ตลอดเวลาค่ะ และวันนี้การรายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของดิฉันนางสาวนันตวรรณ หานมน ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ